嗯<laughs>
ปาท่องโก๋อันใหญ่มาก
嗯
多少一个这个
嗯，这个是5元一份，
5元一份
油条豆浆5元一份。
油条豆浆
啊，
อ๋อ
豆浆可以加，免费加豆浆的。
โอ้เขาจะขายเป็นชุดนะคะ
嗯，
ก็จะมีตัวปาท่องโก๋นี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำเต้าหู้แค่5 หยวนเองอะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากินน้ำเต้าหู้นะคะ กินน้ำเต้าหู้ แล้วก็ไม่พอสามารถที่จะมาเติมฟรีได้ โอ้โหแบบหอมมาก ถูกมากอะ ไม่มีรสชาติเลย ต้องไปใส่น้ำตาลหรือใส่อย่างอื่นเอาเอง
还有豆浆。
哎，你想อะไรบ้าง
มีไส้เห็ด ไส้เนื้อ มีไส้เห็ดหอม这个也是2块钱吗
2块钱。
โอ้ถูกมากเลยอ่ะ คือลูกละแค่2 หยวนเองอ่ะ ถูกมาก เนี่ย ดูดิฮะ คือแบบว่า คือปาท่องโก๋ก็อันใหญ่